ก็สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพนก็จะตามสัญญาเอาน้องเฮียวคีของเราไปเปลี่ยนโชคนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาโชคอะไรก็เดี๋ยวไปเลือกดูก่อน คือเน้นสวยอะเน้นสวยแต่ว่าอันรอบนี้เราก็จะจัดจัดเต็มหน่อยนะโชคของแท้เลยของแท้ไปเลยโชคอะไร
โอ้ของแท้ก็
โอลินเนาะ
โอ้โหเอางั้นเลยเจ๊โอลินไวเอสอะไรก็ได้เจ๊ได้ได้ของแท้สวย
โอเคโอเค ก็แล้วแล้วอ่าวันนั้นเราไปขับมาเนาะแล้วทีนี้อาการมันมันบอดอ่าถามช่างว่ามันมันดับใช่ไหมดับไปเลย
มันมันดับมันดับไปเลยอ่าใช่
ก็เลยตอนนี้ก็คือเราลองทำไปแล้วใช่ไหมแล้วครึ่งหนึ่งก็ถามว่าการมันเป็นยังไง
อ๋ออาการตอนที่ผมเอามาถอดดูคือหัวเทียน ผมไม่รู้เอาผมเอาทิ้งไว้ไหนแล้วคือหัวมันละลาย
ละลายไปเลยใช่ไหม
หัวมันละลายไปเลยครับแล้วก็คาบูมันรั่วคือคาบูที่ที่ที่เปลี่ยนออกมันรั่ว
อ่า ดูด้วย อ่าเราก็เดี๋ยวซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลย
อ่า ใช่แล้วก็
ดูเปลี่ยน
ที่เจออ่ามีน้ำมันเครื่องยนต์คือเนี่ยไอ้ฝาวาล์วที่มันมีรอยขันอยู่ข้างล่างเนี่ยเจ๊เนี่ยมันมันมี
อ่าอ่าอ่าเราก็ซื้อซื้อ
มันมีรอยแตกแค่นั้นไม่มีอะไร
แต่เราก็ซื้อฝามาปิดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้แล้วก็เป็นพวกสายน้ำมันนะคะแล้วก็จะทำให้มันเสร็จวันนี้เลยแล้วจะได้ไปลองลองให้น้องๆดูดูอีก แล้วก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนโชคก่อนเนาะ
ใช่เดี๋ยวรอบนี้ผมลองให้ดูก็ได้เจ๊เดี๋ยวเขาว่าไม่สุดอีก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใช่ใช่น้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากบอกว่าคนลองไม่สุดลองเหมือนอ่าเต่าบ้างลองเหมือนผู้เฒ่าคือแบบขี่รถแบบไปลองรถอะไรลองรถเหมือนคนแก่อะไรเงี้ยโอ้สงสารวัยรุ่นหัวสั่นกูมากเลย
เออ อ๋อก็
มันจะกล้าขี่รถมันจะกล้าลองรถให้อยู่ไหม
มันเป็นสไตล์วัยรุ่นหัวสั่นนะน้อง
เออต้องเข้าใจ เอาโอเคนี่ก็เดี๋ยวพี่แพนไปซื้อโชคก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาร์มพันลำทำเช็คอ่าระบบข้างในให้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่าโอเคนะเดี๋ยวฝากรถไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมายกไปทำที่บ้านมา
ๆโอเคครับได้
ไม่ถึงข้างไปผมไม่เจ๊ไม่ต้องแบบแอคมาก
ซื้อ อะไรนะโอมขาดอะไรนะ
หัวจรวด
เนี่ยที่จริงคาบูบอกว่ามีปัญหาแต่ว่าทางพี่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนนะไอ้ที่มันลูกลอยมันรั่ว
ลูกลอยมันไม่รั่วหรอกมันถ้าเกิดมันกักน้ำมันไม่อยู่ก็เลยจะเป็นกับไอ้หัวจรวดที่มันทิ่มไป
อ๋องั้นก็เปลี่ยนแค่ไอ้
อ๋อ
ใช่
ตรงหัวจรวดชัวร์ไหมเนี่ย
หัวจรวดแล้วก็
ถือว่าลองเปลี่ยนหัวจรวดดูก่อน
เออ
อ่าเราก็ซื้อฝาวาล์วแล้วก็
เอออาร์มพลัมมั่วอีกแล้วให้เขาด่าอีกแล้ว
ลูกลูกลอยรั่วไม่ต้องเปลี่ยนคาบูใช่ไหมช่างจอถามรอด
พวกสายน้ำมันนะคะซื้อที่ร้านช่างบิ๊กเลยมา
อ๋อลูกลอยรั่วไม่ต้องเปลี่ยนคาบูเปลี่ยนแค่หัวจรวดอ้าวไหนมีขายไหมท่านคือมาที่นี่ที่เดียวก็จบเลยไอ้ไอ้ดูกูนี่เป็นพิธีกรแล้วเนี่ย
อ่ะ อืม
เอาลืมยังไม่ถึงช่องนี่นี่
เออ ช่างจอแกะให้เฉียโอมหน่อยเอาจากพวกคาบูที่ผมไม่ได้รถนี่แหละ
เฮ้ยแกเงี้ยเลย
เอาอย่าให้ดู
อ๋อ
ช่างจอทำรอดแกะให้หน่อย
อันนี้ทำรอด
นี่ทำรอดตัวฉี่อะ
ไหนลองดูทำรอดไงบ้างเฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปขับให้ในช่องสายชิวเด้อ
เดี๋ยวขับไม่ช่องสายคิวได้
ได้ได้เลย เออดีเลยดีเลย
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยใช่ไหม
เออเว้ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอาไม่ลงช่องท่านท่านบ้าง
โอ้แล้ววัยรุ่นหัวสั่นนี่ตกงานเด้วัยรุ่นหัวสั่นเราตกงาน
เดี๋ยวโดนจับ
ท่านปล่อยให้ผมเปิดก่อนนะ เนี่ยแกอะไรเนี่ย
นี่เวลาล้างคาบู
ให้กินมันขี้เลยว่ะ
หืม
เอาไปขี้มาหรือเปล่า
ใช่
อ๋อถ้าไม่ขี้มา
ใช่ ยังไม่ล้างมือด้วยเนี่ย
ไหนไหนหัวจรวดมัน
ไอ้หัวจรวดมันก็
เรียบร้อยค่ะ
เนี่ยเวลาเราเติมน้ำมันไปทางนี้ใช่ไหม ถ้าถ้าน้ำมันมันเต็มลูกมันเต็มลูกลอยเต็มถ้วยถ้วยก็จะดัน ดันปิดปึ้งพอดันปิดไอ้ตัวเนี้ยมันจะเข้าไปอุดไว้
อ๋อ อ๋อ
นะครับ เนี่ย
เหมือนน้ำมันเลยเหมือนในตัวที่วัดน้ำมันนะ
ใช่ มันก็เข้าไปปิดไว้
โอ้เกือบเกือบขนาด <laughs> เกือบเกือบซื้อไอ้นั่นใหม่แล้วเรา
เอามาหมุนนั่นเลยไปเดี๋ยวไปแกะเอา
นะก็แกะแกะให้เสียอมเลย
เกือบเกือบได้ซื้อไอ้อะไรนะ
เดี๋ยวตอนนี้มีประเด็นในช่องผมอยู่
คาบูใหม่แล้ว
อ่าโซนุงโซนิก
โซนิกก็ได้วิ่งร้อยสี่สิบสี่สิบห้า
เฮ้ยเป็นไรวะผมงงเหมือนกัน
คันนั้นวิ่งร้อยหกสิบจี
ได้เลย
เออตอนล้อฝืดๆสภาพอย่างนั้นอ่ะ
ขนาดล้อฝืดดีนะ
ก็ล้อฝืดก็เด็กน้อยถามว่าเอ๊ะล้อล้อฝืดทำไมเป็นช่างไม่ทำก็มันวิ่งล้อฝืดมันก็วิ่งได้อ่ะ
ยังได้เหรอ
ใช่ก็ผมจะให้ท่านจัดสภาพทีเดียวไงผมก็เลยขี้เกียจขี้เกียจไปทำไปทำเยอะ
เอองั้นรอบต่อไป เดี๋ยวคลิปมารอดูที่ช่องผม
อ่ะช่างจอร์จวิ่งเท่าไหร่สวัสดีครับ
จริงเหรอ
ร้อยหกสิบเอาง่ายๆวิ่งอย่างกากเลยนะสภาพนั้นอ่ะร้อยห้าแปดเพราะเรา test G ไว้อ่ะร้อยห้าแปดสามสี่รอบแล้วก็ร้อยหกสิบสองสามรอบอย่างเงี้ยค่ากันไปคือมันยืนอยู่เวลายืนอยู่แล้วถ้าอาวันท่านนะหน้าไม้ร้อยหกสิบเกินร้อยหกสิบบวกสบาย
ที่จริงตอนถ่ายไม่จบมันขึ้นอยู่แต่ไม่เอาคลิปลง
โอ้เด็กน้อยก็ด่าทำรถกาก ตายเลย
ยังเดี๋ยวมาให้แก้มือคืนนี่
ก็นี่เอาให้แก้มือนะ
เดี๋ยวให้คนขับเลยผมขอยืม
รอดูรอดูช่องสายชิวแล้วกัน
ได้
จัดให้ได้
เดี๋ยวเอามาให้แก้
เออ
เดี๋ยวให้คนขับแก้มือ
ไป แล้วค่อยดูช่องผมเลยช่องผมที่วันนี้ขอพักแต่วันนี้เดี๋ยวรถมาให้ ช่างบิ๊กเขาทำ
เนี่ยเปลี่ยนแค่ไอตัวนี้ก็อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้สวมใช่ไหมเอ็นโปมันมันมันไม่ไม่มี O-ring สวมไงปกติบางรุ่นมันจะดึง O-ring สวมได้ด้วย ไปเอาให้เสียอมไป
โอเค
โอเค แต่เป็นของเขาของช่องเขาอันนี้ช่องช่องเออห้ามห้ามยุ่งของกัน
ก็ อ๋อ
เอายุ่งของกันเลยนะ
ไปเดี๋ยวผมไปเอาโซนิกมาให้
ได้ได้โอเค
เรามาเริ่มกันต่อคลิปคลิปผมวันนี้รอชมรู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง เอาผมว่า
เฮ้ยจัดให้เลย
โซนิกช่องสายชิวนะ
ให้หายคาใจ
เออช่างจอทำรถ
ขอร้อยห้าสิบ ขอร้อยห้าสิบห้าป่ะ
โอ้ ร้อยห้าห้าไม่ทำรถเร็วต้องร้อยหกสิบกว่าขึ้นนะเทียบไปอ่ะ
โอ้โห เอาแล้วมาแล้วประเด็นนี้มาแล้ว
นี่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 ร้อยห้าห้าเมื่อคืนนี่นี่ร้อยห้า
คันไหนร้อยห้าห้า
ห้าเจ็ดไหมครับ
ไหน
นี่
อันเนี่ย
มาดูมาดูของเขา
เขาเตือนนี่นะ
เทียบไม่กับ จี เอส
เฮ้ยงั้นผมลองลองเอาไปยืมลองได้ไหมเนี่ย
ได้
เดี๋ยว
ก็เทียบไม่เมื่อคืน
ก็เดี๋ยวโอมมาเอาโซนิกมาให้แกแล้วค่อยเอาไปลอง
เออ
แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้พี่อมเอา X-Max มาให้ท่าน ช่างบิ๊กทำหน่อย เดี๋ยวจัดให้สองคลิปโซนิกเสร็จ X-Max ต่อ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย ไปไปยกรถ
อ่ะโอเคอันนี้เราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือประจุไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่ทำให้รถสตาร์ทติดได้
เฮ้ย
เอ้ยหัวเทียนนั่นเอง
แค่นี้ก็เอาเนาะ
สนุกสนุก โอเคอ่ะอันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วโชค ก็สุดนะคะทุกคน
ว้าวโคตรเท่
สวยสวยสวยเก่าก็แจก แจก
เอาละ
ทำคลิปแจกครับแจกอันเก่าในสีเขียวใครอยากได้
แจกครับผมแจก
อ่า
อุ้ยแต่สวยอยู่นะอันเก่าด้วย
สวยอยู่แต่คือมันเข้ากันเก่าไงอันเก่ามันชมพู
Two, one, go.
อันนี้ก็เราก็จะทำการมอบหัวจรวดให้อามพันลำนะคะ
เออหัวจรวด
โอ้หัวจรวดนี่จรวดทำไมจะแค่นี้นะ
จรวด เฮ้ยแต่
ปกติ
ของใหม่
หัวเล็กนะแต่ว่ามีประสิทธิภาพมากมายเออถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ไม่สามารถวิ่งรถได้เอาไปใช้มากอ่ะ
โอ้
เอาเยอะ
ไปซื้อที่ดินหลังบ้าน
ที่วิ่งบ้านกี่บาท
จัดแล้วก็แล้วพี่
ซื้อทำอะไรพี่
ทำสนามฟุตบอล
<laughs>
จัดทีมคณะ
เอ้ยน่ารักโอ้กูก็นึกว่าจะทำอะไรที่มันแบบอลังการยิ่งใหญ่ในสนามฟุตบอลอันนี้ก็พี่แพนจะเริ่มถอดชุดสีก่อนใช่ไหมกูนาย
สมาชิกเยอะไป ทำสนามฟุตบอลเลย ทำ
แมนแมนตึกเสียก่อน
ที่โรงเรียนเนี่ย
โอ้กระเบื้องปัจเจเนี่ยอันคนละอัน นี่เราต้องใช้หกเหลี่ยมถอดก่อนนี่
ไปจ้างเขา
อ๋ออันนี้ก่อนใช่ไหมโอเค
เอาตัว ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เฮ้ย
จะจะอันนี้ดิ
ตัวนี้ก่อนตัวนี้มาตัวนี้
อ่าเก่งมากครับ
เบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้านี่บอกนี่ไงสิบห้า เรียบร้อยแล้วเราอันนี้เรามาทำการใส่โชค อันนี้ก็เป็นบวมๆเนี่ย
เปลี่ยนบูทใหม่พี่
มันยังมันไอ้ฟิตเกิน
อ๋อนี่เกิน
เออ
แต่ใส่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ การันตีโดยช่างอาร์ม
เฮ้ย
ไปโดยช่างอาร์มเนาะ อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
โอเค
ไม่ใช่
โอเค
โอ้ยโอ้ย ป้าไปยุ่งโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยค่ะอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้อ้าวขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมขอฟังเสียงหน่อย
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับ
อันนี้คือทำข้างในเสร็จเรียบร้อยนะ
เอาขอฟังเสียงนะ บาบียังโอเยเนาะ
ฮะเอาเยอะ
โอเยเนาะ
ๆเสียงโคตรแซ่บ
โอเคโอเคโอเค เราฟังแค่นี้แหละเดี๋ยวเราให้อาร์มไปลองก่อนแล้วเราค่อยมาฟังเต็มๆดีกว่าเดี๋ยวเขาด่าเรา อ่ะอันนี้เปลี่ยนโช้คเสร็จแล้วนะทุกคน อ่า ให้ทุกคนดูหน่อยว่ามันมันขนาดไหน ตอนนี้มันมันมันเป็น dark ไปแล้วนะแบบ dark เลยอะถ้าสมมติว่าเปลี่ยนอันนี้เป็นสีดำเนาะ คือมองเห็นแต่คนขับอะเนาะ <laughs> ตอนคืนนี่มองเห็นแค่คนขับอะว่าดำหมดเลยดำอย่าลายบาทที่กันได้นี่เนาะ
นี่ ไม่มีตังค์
สวย
เอาจริงๆจริงๆไม่มีตังค์
นะ มีมีมีแผนจะเปลี่ยนแต่ว่าสีแดงกับดำก็สวยแล้วแหละเนาะ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเดี๋ยวเรือเรือเราแค่
สีสีรถซิ่งแห่งชาติเจ๊สีแดงดำ
ใช่เดี๋ยวเราค่อยคิด
รถซิ่งแห่งชาติ
ออกแบบสติกเกอร์ใหม่อ่ะโอเคอันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จบคลิปเพียงเท่านี้คลิปนี้ก็ แค่นี้แหละให้ดูแค่เปลี่ยนโช้คอ่าแล้วก็เดี๋ยวให้อาร์มไปลองให้นะทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าอ่ะน่าจะสติกเกอร์ไป
สติ๊กเกอร์ได้เหรอเจ๊
แต่ว่า อยากอยากให้มันเป็นไม่อยากให้มันเป็น
อันนี้เพิ่งแปะมาใหม่นะ
ของของช่องแล้วแต่ด้าเลย
อ๋อ
คือทั้งคันเลยอ่าแต่ว่าเอานี้ก่อนอันนี้ยังไม่เบื่ออันนี้อันนี้พี่แพนคิดว่ายังสวยอยู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำลายเราใหม่ต้องออกแบบทั้งคันเลยมันถึงจะสวยถ้าเราไปติดที่นี้ที่หน่อยมันก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะ
อ๋อไม่เข้าไม่เข้า
อืมโอเคค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้า ไปอาร์มจัดให้หน่อยเด้อ
จัดไปเลยครับ มาครับวันนี้ผมจะรับหน้าที่มาจับ จี พี เอส น้องเหี่ยวคีให้น้องๆได้ชมนะนี่จับจาก โทรศัพท์นี้นะฮะ <coughs> ถ้าขับไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม <laughs> โคตรแจ่มอ่ะ เสียงโคตรแซ่บ <laughs> จะขึ้นจะขึ้นอันนี้บิดนิดเดียวโอ้โหถนน เดี๋ยวไปหาทางลอง นอกเมืองหน่อยนะ โอ้โห ตอนคืนใครสับมาซีสัวไม่รู้เรื่องนี้มี ตีลังกานะเนี่ย เป็นเวฟร้อยคันแรกในชีวิตผมที่ผมคิดว่ามันมันแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยขับมาเวฟร้อยคันนี้ มันคือเวฟร้อยที่แบบโอ้โหโคตรจี๊ดอ่ะโอ้โหถ้าสมัยแต่ก่อนเวฟร้อยมีแรงขนาดนี้นะโอ้โห กระจุยกระจายอะครับผม สาวๆนี่ไม่ต้องเสิร์ฟเลย นี่ อ่า โอเค เดินเบาไม่เคยอยู่เพิ่งล้างคาบูเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวผมจะหาทางโล่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองแบบสุดปอกให้ดูเลยนะครับใครข้อข้องใจว่ารถคันนี้มันวิ่งเท่าไหร่นะอ้าวเฮ้ย มาลองเซิร์ฟๆดูก่อน โอ้โหถนน พระเจ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้หลุม เอามา เฮ้ย มันเหมือนวูบๆหรือยังไง เดี๋ยวต้องลองดูใหม่ โอ้โห <laughs> มันออกตัวได้อยู่แต่มัน มันไปไปมันต้องไล่ใหม่นะครับ แต่ก็โอ้โหเวฟร้อยทำได้วิ่งขนาดนี้ก็สุดแล้วนะ ร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด GPS